ชาวบ้านบ่นอุบด่านพรหมบุรีตำรวจสิงห์บุรี เตรียมถอดคลิปหาช่องเอาผิดแอดมินกดดันนายดาบ ตำรวจสิงห์บุรีเตรียมถอดคลิปหาช่องเอาผิดแอดมินเพจดังไลฟ์สดกดดันนายดาบขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ตั้งกล้องตรวจจับความเร็วล่าสุดอาการดีขึ้นแล้วยันนั่งยิงความเร็วยังได้ในส่วนของคดีอื่นๆด้วยขณะที่ชาวบ้านบ่นอุบด่านพรหมบุรีเบาๆหน่อยหลังคนมาทำบุญบ่นให้ฟังเสียความรู้สึก ยังไม่ทันจะถึงวัดอัมพวันโดนปรับแล้ว ห้าศูนย์ศูนย์ถึงหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ แถมช่วงเช้าทำรถติดยาว สามถึงสี่ กิโล จากกรณีนายดาบตำรวจสุภมิตรพงษ์ประเสริฐตำแหน่งผบ.หมู่จรสภ.พรหมบุรีอายุ สี่สิบเก้า ปีกำลังปฏิบัติหน้าที่ใช้กล้องตรวจจับความเร็วสำหรับรถที่ขับในอัตราความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอยู่ที่เกาะกลางถนนต่อบ้านหม้ออำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีอยู่ณนอได้มีแอดมินของเพจอย่าหาทำใส่เสื้อระบุข้อความว่าสมาคมนักรบด่านเถื่อนทราบชื่อแอดมินต่อมาคือนายวราพรหรือแจ็คแซ่ล้อพร้อมพวกรวมสามคนได้เข้ามาไลฟ์สดตั้งกล้องถ่ายคลิปใกล้นายดาบตำรวจสุภมิตรพร้อมด้วยคำพูดยั่วยุต่างๆนานาเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงในขณะที่นายดาบตำรวจสุพม ตรานิ่งเงียบใช้ความอดทนเป็นอย่างสูงต่อมาพันตำรวจโทภูสิทธิ์ก้อนทองหัวหน้าชุดงานจราจรได้ดูคลิปไลฟ์สดอยู่ในขณะนั้นสังเกตเห็นนายดาบตำรวจสุภมิตรเริ่มมีอาการแขนข้างขวาอ่อนแรงและไม่ดูกล้องตรวจจับความเร็วเลยรีบโทรหารถพยาบาลหนึ่งหกหกเก้าพร้อมสั่งลูกน้องให้ไปช่วยนายดาบตำรวจสุภมิตรเพื่อนำส่งโรงพยาบาลซึ่งต่อจากนั้นนายดาบตำรวจสุภมิตรได้ทรุดล้มลงมีอาการชักเกร็งรวมสองครั้งไม่นานรถพยาบาลก็ได้นำตัวนายดาบตำรวจสุภมิตรส่งโรงพยาบาลทันทีตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จุดตรวจจุดสกัดพรหมบุรีหมู่ที่ ห้า ต.พรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรียังคงมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรปฏิบัติหน้าที่ตามปกติในส่วนของผู้บังคับบัญชาของนายดาบตำรวจสุภมิตรได้มีการประชุมในเรื่องแนวทางการรักษาตัวของนายดาบตำรวจสุภมิตรโดยพลตำรวจตรีจักรภพสุคนธราชผู้บัญชาการกพจวสิงห์บุรีได้ประสานทางโรงพยาบาลตำรวจเพื่อส่งตัวนายดาบตำรวจสุภมิตรเข้ารับการรักษาตัวอย่างเร่งด่วน สอบถามนางพิมพัฒน์พวงประเสริฐภรรยาของนายดาบตำรวจสุภมิตรได้เล่าว่าการรักษาตอนนี้ดีขึ้นแล้วในส่วนของกล้ามเนื้อด้านขวายังอ่อนแรงอยู่ยังมีเลือดซึมออกที่สมองอยู่เส้นเลือดไม่ตีบแต่จำคนอื่นได้แล้ว ในเรื่องการทำงานสามีของตนไม่เคยมาบ่นว่ามีเรื่องกดดันอะไรจะมีคนที่มาไลฟ์สดเพจอย่าหาทำซึ่งเคยมาไลฟ์สดก่อนหน้านี้แล้วแต่สามีตนบอกว่าไม่เป็นไรอดทนได้โดยสามีของตนมีโรคประจำตัวคือความดันสูงเพราะเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเคยวูบไปครั้งหนึ่งแล้วความดันขึ้นสูงแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีอาการให้เห็นอีกจึงไม่ได้เช็คให้ละเอียด สำหรับอุปนิสัยของสามีตนคือจริงจังกับการทำงานไม่ชอบให้ใครมายุ่งตอนทำงานจนสามีตนมาเจอคนที่มาไลฟ์สดสามคนมารุมพูดใส่เขาตนคิดว่าสามีของตนอดทนมากที่ไม่ตอบโต้และกดดันจนสามีเครียดและเส้นเลือดในสมองแตกต้องมารักษาตัวดังกล่าว ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิการถพยาบาลของโรงพยาบาลตำรวจได้มารับตัวนายดาบตำรวจสุภมิตรเพื่อไปรักษาต่อโดยมีผู้บัญชาการคือพันตำรวจโทภูสิทธิ์ก้อนทองหัวหน้าชุดงานจราจรและพันตำรวจเอกสุเมธโภชนาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพหบุรีจังหวัดสิงห์บุรีมาคอยดูแลด้วยความห่วงใยและได้ให้สัมภาษณ์ว่า อาการของนายดาบตำรวจสุภมิตรยังคงที่อยู่อยู่ในความดูแลของคุณหมอแต่โชคดีตอนที่เกิดเหตุได้รับยารักษาเร็วอาการเลยไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ในส่วนของการเยียวยาทางโรงพักมีงบสะสมให้ตรงนี้อยู่แล้วและทางผู้บังคับการและผู้บังคับบัญชาการทุกระดับได้มีการดูแลค่าใช้จ่ายอย่างเต็มที่ สำหรับหน้าที่ของคนที่ตรวจจับความเร็วของรถเจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติหน้าที่แทนกันได้และเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงๆที่มาทำงานตรงนี้ซึ่งนอกจากจะจับความเร็วของรถแล้วยังได้ในส่วนของคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องในการจับคนร้ายจากคดีต่างๆสามารถสกัดจับได้ที่ด่านมาหลายคดีจับตรวจทะเบียนรถที่ถูกขโมยมาหรือเปล่าเป็นต้น ในส่วนของเครื่องแบบตำรวจซึ่งเป็นชุดเครื่องแบบใหม่รองเท้าก็จะเป็นรองเท้าที่ใส่แล้ว ต้องคล่องตัวตามหน้าที่ของการปฏิบัติงานของแต่ละคนในส่วนของคดีความตั้งแต่ผู้บังคับการลงมาให้ความเป็นห่วง และประสานกันตลอดและคงต้องถอดคลิปเพื่อดูว่าในส่วนไหนที่จะดำเนินคดีกับผู้ไลฟ์สดได้บ้าง แต่ในเบื้องต้นผู้บังคับบัญชาความสำคัญกับการดูแลรักษาเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บเป็นอันดับหนึ่งก่อน ส่วนในเรื่องของคดีก็จะทำให้รัดกุมที่สุด ต่อมาผู้สื่อข่าวได้มาที่จุดสกัดพรหมบุรีหมู่ที่ห้าต่อพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีพบผู้ที่ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดได้ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่าได้เดินทางกำลังจะไปเชียงใหม่ได้ขับรถผ่านมาครั้งแรกโดนจับความเร็วและโดนปรับห้าร้อยบาทน่าจะโดนกันหลายคน ส่วนนางรัตนวินเพชรประภัยอายุเจ็ดสิบปีอยู่ระแวกด่านซึ่งเป็นแม่ค้าขายของในวัดอัมพวันหลวงพ่อจรัญบอกว่าไม่เห็นด้วยในการตั้งด่านเพราะผู้ที่มาทำบุญบ่นให้ฟังว่ามาทำบุญกันยังไม่ถึงวัดเลยโดนปรับห้าร้อยบาทบ้าง หนึ่งพัน บาทบ้างขอให้เบาๆหน่อยอย่าไปปรับเขามากเขาเสียห้าร้อยแล้วเขาก็เสียความรู้สึกถ้าเป็นได้ก็อยากจะให้ยกเลิก ด้านนายสิริวัฒน์เสียมสกุลอายุหกสิบสามปีเจ้าของร้านขายของชำบริเวณด่าน ซึ่งเปิดให้บริการแล้วกว่ายี่สิบปีก่อนจะมีด่านแห่งนี้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าพอจะทราบไหมว่ารายได้จากค่าปรับเยอะหรือไม่นายสิริวัฒน์ตอบว่าเท่าที่ผมทราบมาตำรวจที่จับกุมรถที่ใช้ความเร็วเกินกำหนดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ส่วนมากจะได้แต่ตัวใหญ่ นายสั่งมาแต่ไม่คิดถึงความเดือดร้อนของประชาชน เมื่อก่อนตั้งอยู่แยกสิงห์บุรีก็ดีอยู่แล้วย้ายมาอำเภอพรหมบุรีทำไมสิงห์บุรีมันได้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาอยู่พรหมได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากฝากถึงตำรวจที่ตั้งด่านว่าเลิกได้ก็เลิกเหอะถ้าจะตั้งให้ไปตั้งอื่นตั้งกล้องไปเลยจะมาให้เจ้าหน้าที่แอบซุ่มยิงความเร็วทำไมหรือว่าถ้าไม่ซ่อนตัวก็ไม่มีรายได้เพราะถ้ายืนให้เห็นเด่นชัดคนใช้รถก็ขับเบากันเองและเมื่อก่อนรถไม่เคยติดตอนนี้มาติดทุกเช้ารถบรรทุกขยะกันหมดแล้วประมาณ หกถึงเจ็ด นาฬิกาติดที หนึ่ง สามถึงสี่ กิโลแล้วจะมาไล่รถที่จอดหน้าร้านผมแต่ก่อนจับแต่ความเร็วเดี๋ยวนี้เดินรอบรถเลย ผมสังเกตอยู่ผมคนที่นี่พอรายได้น้อยก็เล่นรถใหญ่ รถบรรทุกตอนนี้ผมทำอะไรมากไม่ได้ลงทุนไปก็เจ๊งช่วงนี้ยังดียังดีที่ช่วงบ่ายเลิกตั้งด่านเราก็อาศัยขายช่วงบ่ายและก็ช่วงเย็น รายงานข่าวแจ้งว่าหลังเกิดเรื่องดังกล่าวจากการตรวจสอบไปที่เพจ Facebook นายวราพรแจ็คแซ่ล้อแอดมินเพจ อย่าหาทำ พบว่ามีการโพสต์ข้อความระบุว่าขออภัยที่ทำอะไรไม่ถูกใจทุกคนแต่เน้นความถูกต้องครับต่างคนต่างทำหน้าที่แต่ยามที่คุณเจ็บป่วยในขณะปฏิบัติหน้าที่